สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ KOH YAO YAI VILLage แล้วนะคะ แนทได้บ้านพักติดทะเลค่ะ อ้าว ปูเชเฉวนค่ะ สีสวยสวยค่ะ ต้องได้กระดองที่สวยมาก นี่ค่ะท่าเรือท่าเรือบางโลงนะคะ วันนี้แนนจะไปเกาะยาวใหญ่ขึ้นเรือแปดโมงครึ่งค่ะ มีรถมารับแล้วจ้ะ นั่งรถต่อไปโรงแรมค่ะ
A team, king and a queen, gold crowns, everything. This is all that I dream. This is all that I dream. A team, every day, sunshine coming our way. This is
ค่ะ
ต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ KOH YAO YAI VILLage
นี่ไงเวล น้ำกระเจี๊ยบค่ะ ยาหยีค่ะ ร้านยาหยี อันนี้เครื่องดื่มสีน่ารักไหมคะ เก๋เนาะ เป็นพวกต้มยำ ไอ้นี่โมฮิโตะอย่างเดียวนะคะ หลายสีมาก อาหารใต้ค่ะ น่ากินน่ากิน แกงไก่กะทิหยวกกล้วยค่ะ ยำปลาชิงชัง ปลาทอดขมิ้นค่ะ อร่อยนะคะ ยำเขามีมะม่วงด้วย เซตนี้เข้ามาพร้อมกับไอศครีมมะพร้าวด้วยค่ะ เสิร์ฟกับสับปะรด ห้องพักเข้าได้แล้วค่ะ เดี๋ยว ถึงแล้ว อุ้ยเขาจะทำเป็นเหมือนนอกชาน ได้วิวทุ่งนาค่ะ แล้วก็ทะเล เขาปลูกข้าวด้วยนะคะที่นี่ นี่ที่เขาออกรวงแล้วค่ะ นี่ไง ยังเป็นน้ำนมอยู่เลยค่ะ ยังไม่เป็นเม็ดข้าวดีเนาะ อ๋อ เป็นเม็ดข้าวหน่อยๆแล้วค่ะ เลยวัยน้ำนมแล้วอันนี้ เขามีสระว่ายน้ำสองที่ค่ะ มี infinity pool ที่อยู่ตรงกับร้านอาหารยาหยีนะ แล้วก็อันนี้อีกสระหนึ่ง สวยค่ะสวย จะลงว่ายทุกสระคนเดียวเลยดีไหมสระนี้ก็มองเห็นทะเลเหมือนกัน เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นบาร์นะคะ เหมือนมาพักรีสอร์ทส่วนตัวของเราเองค่ะ ส่วนตัวมากของเราของเราคนเดียวอ่ะ นี่มาโผล่ที่อีกสระหนึ่งค่ะ สระนี้อยู่ติดกับร้านยาหยี เก๋ไก่ไหมคะ เหมือนในรูปเลย ไม่สามารถ complain น้องได้เลย ว้ายลมเย็นแล้ว ฝั่งนี้ infinity pool ค่ะ
In long lost times ago. Close my eyes so I can see the light.
สับปะรด
Time stands still while the sun goes round. Distant winds making silence.
Yeah, yeah. Hey, yeah. Hey. I like that shit, but that bounce. I like that.
สวัสดีค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะที่นี่
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะเชิญด้านในเลย
ค่ะไม่ต้อง Welcome drink เขาค่ะ น่ารักไหม มีดอกอัญชัน ตอนนี้แนนอยู่ที่สปานะคะ ชื่อว่าเรือนข้าวสปาใช่ไหมคะ น่ารักมากสงบเงียบมากคืออ่าเป็น complimentary นะคะ ที่ทางโรงแรมเขาจัดให้น่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ KOH YAO YAI VILLage ค่ะ